โอเคสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ้นิสสัน OK-DEE นะครับนิสสัน OK-DEE ก็เช่นเดิมมากับ
ครับผมผมตั้มครับ สวัสดีครับ จากเพจนิสสัน OK-DEE เช่นกันครับ
ครับผมเราจะมานำเสนอรถ
อ่าใช่ครับ
รถสไตล์สาย สายสายซิ่งนะครับสายซิ่ง
อ่า เขาเรียกว่าสายสายมืด
ก็คือ สายมืดสายมืด
อ่า
สายมืด
ก็ก่อนจะไปชมรถนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอ่านี่ครับเขาเรียกว่าเป็นสายมืดสาย
ครับ
dark หรือว่าสายดำก็คือสายเนี้ยก็คือเขาจะแต่ง
ดำ
โซนทั้งโซนก็คือจะเป็นดำหมดเลย
สวยสวยอืมอืม
อ่าเป็นแบบทำให้มันแบบดูดูดำดุไปเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็คือมันเริ่มจากตัวนี้เลยครับพี่โอ
ไอกระจังหน้าตัวคานด้านบน
อ่าครับผม
นะครับ <coughs> นะฮะมันมันคนละสีน้องตั้มอันนี้คือคือยังไงฮะ
ก็ปกติครับสำหรับตัวตัวนี้จะเป็นสีนี้อ่าจะเป็นสีของดำด้านแต่ว่าตัวนี้เขาครอบให้ก็คือจะเป็นสีดำ
ครับ สี ครับผม
piano black
ครับเป็นเป็น two-tone <laughs> ดำด้านกับดำเงาเนาะ
แต่มันก็มันมันเข้ากับตัวตัวฝากระโปรงเนี่ยฮะ
ใช่ใช่มันเหมือนมันเหมือนกับฝากระโปรงได้เลยออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูมันจะดูตัว
อ่าอ่ามันมันสวยมันสวยดีครับมันแล้วก็ถัดมาครับโลโก้ตัวนี้ครับคือจะโลโก้ของนิสสันสีดำพื้นดำตัวหนังสือสีแดงอ่าเอกลักษณ์จริงๆของเขาจะเป็นตัวของ
ครับครับ
Pro โฟร์กับ Pro ทูเอ็กซ์
โปโป โฟร์ เอ็กซ์กับโปทู
ใช่ครับอ่า
เอ็กซ์ นะครับ
แต่ว่าลูกค้าหลายคนชอบเพราะว่ามันดูดุดันอ่าดูดูดุดัน
มันมันมีสีแดงเป็นตัวหนังสือลงมาตัดนะครับ
อ่าใช่ครับมันมันดูเด่นเลยก็คือดำดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนี่คือเด่นมากๆครับผม
ครับผม ครับสวยงามสวยงามก็ <coughs> อยากจะเรียนให้ทราบแบบนี้นะครับคือนิสสันนาวาร่ารุ่นนี้ เอส แอล เนี่ยคือเป็นตัวเดินตลาดที่ตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
อ่าใช่ครับ
ด้วยเพื่อด้วยหนึ่งราคาไม่สูงมากนะฮะราคาอยู่ที่
ใช่
หกแสนเก้าพัน บาท
ถูกต้องครับ
นะครับ ลูกค้าหลากหลายอาชีพหรือจะเป็นอาชีพในในส่วนของค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเข้ามาซื้อจับต้องได้นะฮะผ่อนเงินผ่อนก็ไม่ได้แพงมากนะครับซึ่งราคาจะถูกนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ คือคือเหมาะสำหรับเชิงพาณิชย์มากๆอืมอ่ะตามมาครับตัวรถ
อ่า
ก็คือครับคันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับอ่าคันนี้ก็คือจะเป็นอ่าทางลูกค้าเนี่ย
สวย
อืมจัดเองฮะจัดเองก็คือแม็กชุดนี้ครับห้าหมื่นกว่าบาท อ่า
เป็นเป็นเป็นยางรุ่นรุ่นรุ่นอะไรนะฮะน้องตั้มที่เคยบอก
ก็คือตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นยางเนี่ยครับเขาเรียกว่ายาง เอ ที ยางยาง เอ ที ก็คือย่อมาจาก All Terrain ก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนน
ทุกทุกสภาพถนนเนาะ
อ่า
เออสวยงามนะครับผมอ๋อโอ้โหอันนี้ดูตัวสะดุดตาเลยครับสติกเกอร์
ประมาณนี้ อ่ะสติกเกอร์เนี่ยครับเอ่อคือเนี่ยครับมันสามารถเลือกได้เลยเลือกแบบ
ครับ อืม
พื้นแบบตัวอักษรแบบลายตัดเนี่ยฮะสีตัดคือเลือกได้แล้วก็ตัวนี้คือทางลูกค้าเขาเลือกเป็น Navara X Dark Edition อ่า
ลูกลูกค้าเป็นคนเป็นคนเลือกมาแล้วแล้วเราเราก็จัดจัดการแต่งให้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับก็คือเขา
รูปแบบ
เหมือนนึกอะไรออกครับอยากอยากได้แบบพระคุณพ่อแม่ <laughs> อย่างนี้ก็ก็ได้
ไม่ได้
เศรษฐีเรือทองได้หมดเออ
อ่า สสมบัติเมีย
ได้ครับได้ได้ได้
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม สมบัติเมีย
แล้วแต่นึกเลยนี่ครับคือมันมันสามารถเปลี่ยนได้หมดครับแล้วก็นี่ครับก็คือมาปกติตัวอ่า
โอเค เอ่อ ครับ
Navara เอส แอล อย่างเงี้ยจะไม่มีบันได
จะไม่มี ไม่มีบันไดข้างนะครับตัวนี้เราก็จัดไป
ใช่ครับก็คือตอนนี้เขาก็จัดให้คือค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็คือผมจับโยกอย่างเงี้ยได้เลย
ครับผม ครับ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 โอเคแข็งแรงครับยอมรับว่าแข็งแรงแต่ตัวน้องตั้มมันใหญ่
ใช่ครับผม อืม อ๋อตัวใหญ่เหรอโยกได้ครับโยกได้
ครับครับก็คือแต่งสไตล์นี้นะครับสไตล์นี้เลยหรือคุณลูกค้าที่สนใจอยากจะเอาสไตล์แบบเขียนแบบคำพูดที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเราก็จะจัดการให้นะครับ
เป็นชื่อตัวเองหรือว่านามสกุลตัวเองอะไรเงี้ยครับชื่อลูกอย่างเงี้ยฮะแล้วแต่ชอบเลยครับ
ครับ
custom ได้หมดจริง
ครับผม
เออ
ก็ ครับอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือรถนิสสันรุ่นนี้เป็นตัวเดินตลาดนะครับราคาเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก
ใช่ มันเป็นราคาของกระบะเอ่อตัวเล็ก
อ่า
อ่าปกติมันจะมีกระบะยกสูงกับกระบะแคปเตี้ยธรรมดาแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นราคาของ
ตัว
กระบะแคปเตี้ยแต่ว่า
แคปเตี้ย แต่จริงๆมันสูงมันสูงอยู่
นิสสัน <laughs> ไม่เคยทำแคปเตี้ยครับก็คือกลายเป็นเกือบเกือบยกสูงขาดไปประมาณสองมิล
คือ ครับนั่นแหละครับผมนิสสันตัวนี้นะครับเป็นสีดำสาย dark นะครับ
อ่า
จะเรียกว่าเป็นน้องน้องของ Black Edition อันนี้ Dark Edition
ใช่ครับอ่า
นะครับสวยงามมากเป็นสีดำตัดด้วย
Dark Edition
ลายสติกเกอร์สีบรอนซ์ตัดแดง
ใช่ครับ
ดูดูดูสวยงามมากนะครับผม
ใช่ ทำได้หมดเลยจริง
สวยจริงๆครับสนใจติดต่อเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นลายสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่คุณลูกค้าอยากจะให้แต่งในส่วนที่ตัวเองต้องการหรือจะเป็นชื่อชื่อลูกชื่อเมีย
ใช่ครับ ใช่ ชื่อครอบครัวครับ
นะครับ หรือหรือชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้คือ
อ่า
ร้านสติกเกอร์เนี่ยทำให้ได้นะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเดินตลาดได้ดีซึ่งราคาคุณลูกค้าสามารถ
ใช่ครับ
<coughs> จับต้องได้
จะจับต้องได้จริงๆจับต้องง่ายๆ
นะฮะราคา หกแสนเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับนะฮะสวยงามคุณตั้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะสวยงามก็ถ้ามีอะไรจะฝากอีกไหมสวยสวยอยู่แล้ว
ก็ขอให้เอ่อทักกันเข้ามานะครับเพราะว่าโปรมันมันมีหลายแบบมากมันมันหลายแบบมากมากๆแล้วก็วิธีการแต่งก็หลายแบบมากๆก็คือ
ครับ
อยากรู้อะไรทักกันเข้ามาครับผมใช่ฮะ
ครับ ทักมาที่
เพจนิสสัน OK-DEE ครับก็คือหรือว่า YouTube Channel นี้เลยครับ
ครับผม
นิสสัน OK-DEE
Nissan OK-DEE Nissan OK-DEE นะครับอันนี้คือโอเคอันนี้คือดีนะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็รถสวยๆอย่างนี้นะฮะฝากไว้นะให้พิจารณาด้วยนะครับโอเคนะครับผม
อ่า อ่าครับผมแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเราก็อยากขายแล้วก็อยากให้
ครับ อยากให้บริการ
ลูกค้าได้รับโปรโมชั่นแล้วก็การบริการที่ดีจากพวกเราจริงๆนะฮะ
โอเค
อย่าลืมนะฮะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
ครับโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามานะครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบายครับ See you.